Moon, moon, baby, shine through and come and save me. I've been missing Lady Luck ever since she started hating. I've been waking up too early. I miss our crazy hazes in the middle of the night. Watch the stars from different
เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าทาครีมกันก็คือ get ready with me เดี๋ยวใส่ pop up ตรงนี้
places. And the phases we call love won't ever start to change. But do you ever wake up feeling like everything is strange? We should buy a one-way ticket and board onto a plane and fly it straight into a black hole somewhere out in outer space. Girl, moon, moon, baby, it's you. Moon, moon, baby, it's true.
จะคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์เราใช้เป็นของ Hourglass นะคะ
Moon, moon, baby, it's you. I don't want anything else but you true. Moon, moon, baby, this world, it drives me crazy. I've been running round the room trying to make some extra gravy. I've been staying up for hours just staring at the ceiling. Now she's starting to stare back, but I guess looks can be deceiving. And the spaces we call love won't ever fade away. But do you ever wake up feeling like we're living day to day? We should buy some golden handcuffs and throw away the key and march ourselves right into cages in the prison of belief. Cause moon, moon, baby, it's you. Moon, moon, baby, it's true. Moon, moon, baby, it's you. I don't want anything else but you. The truth is running away.
เราจะใช้แป้งฝุ่นของ Laura Mercier นะคะ
Started out as funny, now the bees looking for honey, and I don't know what I should say. People ask us what we're doing, but it's all kinda confusing. It's like waiting for something great.
ลิปนะคะ เราจะใช้เป็น สอง ตัวนี้นะคะของ Dior ทั้งคู่ เราอะชอบลิปของ Dior มากแบบลิปมันลิป matte ลิป tint ทุกอย่างเป็นของ Dior หมดนะ เราชอบมาก ตัวนี้นะคะเป็นนูดสีแบบนูนูนิดนึงนึกออกไหมอุ้ยทำอย่างนี้เป็นเหมือน beauty blogger อันนี้คือสี หนึ่งร้อย Nude Look นะคะ อันนี้ก็คือจะแบบทาไปปกติ tap tap ไปแบบรอบปากอะไรอย่างนี้ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ห้าสี่หนึ่ง ลงในปาก เรียบร้อยนะคะ คือสีในกล้องอ่ะ มันจะแบบ เห็นไหม มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าแสงมันแบบโหงอะนึกออกไหม เออ ต่อมานะคะ ก็ดัดขนตานิดนึง คือปกติเราอะจะ lifting ใช่ปะ แต่ช่วงเนี้ยคือยังไม่ได้ไป lifting ก็เลยแบบขนตาคือโกรธมาก ก็ต้องดัดนิดนึง ดู เห็นไหมพอมีขนตาอะไรอะไรมันก็ดีขึ้น ประมาณนี้นะคะอ๋อลืมปัดแก้มมา แก้มที่เราจะใช้นะคะ เป็นของ แม็ก สีเมลบ้านะ เรียบร้อยนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน Get ready with me เป็นแบบ everyday look ซึ่งปกติเราก็จะแต่งประมาณนี้แหละถ้าแบบออกไปข้างนอก ถ้าไปโรงเรียนที่แบบไม่ได้ไปไหนต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบอาจจะปัดแค่แป้ง คอนซีลเลอร์นิดหน่อยแล้วทาลิปแค่นั้นจบ เราจะไปมัดผมต่อนะคะ แต่จริงๆผมเราแบบเมื่อกี้สระผมมาผมมันก็ยังไม่ค่อยแห้งอ่ะ เดี๋ยวจะไปเป่าเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะไปมัดผมนะคะ
Finally, when you got it, wasn't everything you wanted. So you sit and grin and bear it's not the worst thing that has happened. So you still okay. Moon, moon, baby, shine through and come. Moon, moon, baby, it's you. Moon, moon,
เราเลิกเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้มาเปลี่ยนชุดที่ห้องเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่อสยาม ไปฉีดหน้าแล้วก็ไปดู jujutsu kaisen
Far off dreams, far off places. My love, she sits. My love is waiting.
ถึงสยามแล้วนะคะทุกคน เราจะไปไหนก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปฉีดหน้ากันก่อน โอ้ my god ร้อนมาก ทำไมติดชูสองนิ้วจัง ตอนนี้เราอยู่ที่เอสเตล่าคลินิกนะคะ ทุกคนกำลังจะรอเขาเรียกคิวเข้าไปฉีด รู้สึกกลัวเจ็บนิดหน่อย เราฉีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่เจ็บเลย ตอนแรกคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้ใช่ปะสรุปก็คือเข้าไปอะเอาเข็มแบบสะกิดสะกิดสะกิดแบบไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำเลยอะเออไม่เจ็บเลยโหตอนแรกคิดว่าจะเจ็บกว่านี้ นี่แบบไม่ฉีดยาชาด้วยนะ
Hey, come on, you lazy wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy wake up.
Hey, come on, planners. Hey, come on, you lazy wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy wake up.
นี้เราอยู่ที่ทองสมิธนะ เดี๋ยวจะกินข้าว กินข้าวเสร็จเราไป ช้อปปิ้ง สั่งน้ำตกเนื้อวากิวมา วันนี้เราเอาน้อง อีดูมากินด้วยแงมแงมแงม เวียนอยู่ในพารากอนนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนสักที เราจะไปดูปลาเก๋า น่ารัก ทุกคนเรากำลังจะมาเอาบัตรตั๋วหนัง Jujutsu Kaisen ตื่นเต้นมากรอมาครึ่งปี
แลกบัตรตรงไหนวะ
โอ้ my god ตื่นเต้นมาก ไม่ถ้าแรกมันน่าจะตรงนั้นหรือเปล่า อ๋อ ตรงนี้ปะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยอะอยากดูแบบตอนแรกอะไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนี้หรอกนะ แต่ว่า พอแบบ พอมันใกล้เวลาดูก็ตื่นเต้นมากเลยอะ
เป็นบัตรประชาชน
เอ้ยทุกคนได้ของมาแล้ว โอ้ my god ตื่นเต้นน่ะ จะได้ใคร
โตให้มันต้องสามใบ
อ่าก็เราสั่งใบไปเลย น่ารักอ่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหนังแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอ โอเคสู้กันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูหนัง โอเค แล้วก็จะปิด vlog ไว้เท่านี้ บาย